สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มาพอกันคือเก่าครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมื้อนี้เซียนขอนแก่นกะสิพามาสรุปแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะเฮากลับมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ สรุปผลนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ หลังจากที่ประกาศผลไปวันที่ สิบหก เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ะเฮามาเบิ่งไปเฮามาเบิ่งครับว่าอาจารย์ท่านใดเข้าเนาะครับพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอ่ามาเบิ่งครับ สูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อสูตรชนสูตรนะครับอ่ะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง สูตรชนสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับพี่น้องแนวแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เด่นเจ็ดรองเจ็ดนะครับศูนย์อยู่นอกกรอบก็มีสิทธิ์มานะครับพี่น้องก็เจ็ดมาบนนะครับ ออกอย่างไรพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ลืมแล้วได้โดนหลายมือแล้วพี่น้องครับอ่ะสามเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะมาที่เจ็ดมาทั้งสองตัวนะครับพี่น้องเด้อมาที่สามเจ็ดเจ็ดนะครับ เข้าไปที่เจ็ดเจ็ดบนนะครับพี่น้องเจ็ดนะครับอ่ะส่วนศูนย์เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับห้าศูนย์นะครับพี่น้องก็ถือว่าเข่านะครับพี่น้องเนาะอ่าเข้าไปที่ศูนย์ล่างอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับ สูตรที่สอง สองกับหนึ่งหลุดนะครับพี่น้องครับ สูตรที่สามนะครับพี่น้องหกกับเจ็ดมาที่เจ็ดนะครับ มาบนนะพี่น้องเด้อเจ็ดเจ็ดนะครับอ่ะสำหรับสายวิ่งนะครับ มาที่เจ็ดนะครับ มาเบิ่งนะครับ สูตรที่สี่นะครับหกศูนย์หนึ่งศูนย์ไปล่างห้าศูนย์นะพี่น้องศูนย์ไปล่างห้าศูนย์นะครับพี่น้องอ่ะก็ถือว่าเข้าศูนย์นะครับ สูตรที่สี่มาเบิ่งครับ สูตรที่ห้าห้าหกเจ็ดนะครับ ล่างไป ห้าไปล่างนะครับพี่น้องเด้อ ห้าไปล่าง อ่ะ ห้าศูนย์นะครับ หก เจ็ดเจ็ดไปบนนะครับ เจ็ด เจ็ดนะครับพี่น้อง บน สามเจ็ดเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่ะก็ถือว่าเข่านะครับไปทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นฟันตัวเดียวนะครับพี่น้อง อ่ะเซียนขอนแก่นก็บอกในคลิปนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นติดธุระนะครับพี่น้องไปเยี่ยม ญาตินะครับพี่น้องไปเยี่ยมพี่เขยนะครับอยู่วังน้อยนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเซียนขอนแก่นก็ นะครับ อ่ะ พาไป เอาแนวทางนะครับอยู่ที่วังน้อยกันนะครับที่ผ่านมานะครับวันที่วันอาทิตย์นะครับพี่น้องที่ผ่านมานะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นพาไป วังน้อยกันนะครับมาเบิ่งครับฟันตัวเดียวนะครับพี่น้องครับหก หก ศูนย์หนึ่งนะครับเซียนขอนแก่นดันไปฟันที่หนึ่งนะครับฟันหนึ่งตัวเดียวกับพิษนะครับพี่น้องมาที่ศูนย์นะครับพี่น้องเนาะ มาที่ศูนย์นะครับ ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับฟันตัวเดียวฟันไปที่หนึ่ง นะครับแต่ว่ามาศูนย์นะครับก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อ ฟันให้ตัวเดียวผิดส่วนเลขกำลังวันนะครับก็มาที่ อ่าศูนย์ ล่าง นะครับ มาที่ศูนย์ล่างห้าศูนย์นะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับสรุปผลก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะสำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นผ่านไปนะครับ เอามาเบิ่งกันต่อเด้อพี่น้องเด้อมาดูกันต่อนะครับ สำหรับ ตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องเด้อตาใจดีโคราชนะครับเด่นวิ่งรูดนะครับ หนึ่งกับสองนะครับพี่น้อง หลุดนะครับพี่น้องเด้อหลุดนะครับเด่นวิ่งรูด หลุดนะครับจับคู่ให้ไปที่หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ เพิ่นเน้นวิ่งรูดนะครับบ่มานะครับพี่น้องเนาะบ่มาถือว่าหลุดครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันต่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ตาใจดีโคราชหลุดไปนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้อง ตาใจดีโคราชผ่านไปเด้อพี่น้องหลุดนะครับตาใจดีโคราชหลุดอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ สรุปผลวันที่ สิบหก อ่ะ วันที่สิบหกเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นชุดที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ชุดที่หนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับ หลักสิบมีห้าหกเจ็ดนะครับหลักหน่วยมีสองมีหนึ่งมีศูนย์นะครับหลักสิบนะครับเน้นไปที่ห้ากับเจ็ดนะครับพี่น้อง หลักสิบเน้นไปที่ห้ากับเจ็ดนะครับ ส่วนหลักหน่วยสอง หนึ่งศูนย์นะครับพี่น้องหลักหน่วยสองหนึ่งศูนย์นะครับ มาเบิ่งพี่น้อง จับคู่นะครับ วิ่งรูดห้าจับคู่ นะครับห้าสองหนึ่งชุด เบิ้ลอ่าห้าสองหนึ่งชุด เอาไม่ใช่ห้าสองหนึ่งชุดห้าสองนะครับห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับถ้าหกมาหกกับหนึ่งนะครับ หกกับหนึ่งอ่ะ หกหนึ่ง อ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องหกหลักสิบถ้ามาหกก็คือหกสองหก หกหนึ่งหกสองนั่นแหละครับพี่น้องเซียนขอนแก่น เขียน สลับกันครับพี่น้องแทนที่จะเป็นหกสอง หกหนึ่งนะครับอ่ะบ่เป็นอย่างเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง หกหนึ่งหกสองหกศูนย์นะครับพี่น้องเด้อวิ่งรูดหก ส่วนวิ่งรูดเจ็ด จับคู่นะครับ เจ็ดสอง อ่ะ มาเบิ่งพี่น้องครับ วิ่งรูดเจ็ดจับคู่นะครับเจ็ดสองเจ็ดสาม อ่ะ พี่น้องครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นชุดที่หนึ่งนะครับ เซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่จอเน้นๆนะครับพี่น้องไปจอเน้นๆไปที่ห้าสองกับห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองอ่ะเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ห้าสอง ห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ รัฐบาลเพิ่งประกาศผลออกมาที่ ห้าศูนย์นะครับล่างนะพี่น้องเด้อมาที่ห้าศูนย์ล่างนะครับเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อล่างครับพี่น้อง อ่าเข้าไปที่ห้าศูนย์ล่างตรงๆนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับสูตรที่หนึ่งก็ผ่านไปนะครับเข้าไปที่จอเน้นๆมาที่ ห้าศูนย์นะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบหก เดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งครับ ชุดที่สองนะครับหลักสิบเก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยห้า หก เจ็ดนะครับหลักสิบเน้นไปที่เก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยเน้นไปที่ห้ากับเจ็ดนะครับมาเบิ่งครับหลักสิบถ้าเก้ามาก็คือเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับหลักหน่วยเอ่อหลักสิบถ้าเก้ามาก็เก้าหก เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับหลักสิบถ้าเก้ามาถ้าศูนย์มาศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ หลักสิบถ้าหนึ่งมาก็คือ หนึ่งห้า อ่ะ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ มาเบิ่งกับตัวเน้นก็คือเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้า เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ถ้าสิบ ศูนย์มาก็ ศูนย์ห้า นะครับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ถ้าหลัก สิบหนึ่งมาก็คือหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นนี้ให้ไปที่เก้าห้า อ่ะพี่น้องครับก็เข้าไปที่ ศูนย์ห้านะครับเน้นให้ที่ เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่าไม่ใช่หนึ่งห้าหนึ่งจับคู่กันกับหนึ่งเจ็ดนะครับเน้นไปที่เก้า เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ศูนย์ห้านะครับ เข้าไปที่ศูนย์ห้าได้พี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นครับสรุปแนวทางนะครับวันที่สิบหก เดือนสองพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้ออ่ะสำหรับแนวทาง อ่ะสรุปผลกันนะครับรัฐบาลไทยประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นนำมาสรุปให้ เอฟซีทางช่องได้เบิ่งกันนะครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับ หุ้นอ่าสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสองพศสองพันห้าร้อยหก สิบแปดนะครับสำหรับ เด่นวิ่งรูดนะครับ สำหรับ แนวทางวันที่สิบ หก เดือนสองนะครับอ่ามาเบิ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคำเตือนครับพี่น้องคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อ่า ไม่สนับสนุนอ่าไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพี่น้องครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดนะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ วันที่ หนึ่งนะครับมาเบิ่งสูตรชนสูตรกันก่อนนะพี่น้องเด้อมาเบิ่งสูตรชนสูตรกันก่อนสำหรับวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ นะครับพี่น้อง วันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาเบิ่งสูตรชนสูตรกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทางช่องนะครับแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับ สำหรับ รัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยสูตรชนสูตรนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องสูตรที่หนึ่ง เด่นเจ็ด ครับ เด่นเจ็ด นะครับรองเจ็ด ศูนย์อยู่นอกกรอบก็มีโอกาสมาเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อก็มีโอกาสมาคือเก่าครับพี่น้อง เด่นเจ็ดรองเจ็ดศูนย์อยู่นอกกรอบก็มีโอกาสมานะครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับสูตรที่สองนะครับสองกับหนึ่งนะครับ สองกับหนึ่งนะครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับ สี่กับห้านะครับสี่กับห้า นะครับสี่กับห้านะครับสูตรที่สามส่วนสูตรที่สี่นะครับสูตรชนสูตรสูตรที่สี่สามเจ็ด แปด อ่ะ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งครับเดี๋ยวนะครับสำหรับ วันนี้นะครับสูตรที่ สาม สามสี่ห้านะครับพี่น้องสูตรที่สาม สาม สี่ ห้า สูตร ที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ สามเจ็ดแปด อ่ะพี่น้องครับ สูตรที่ห้านะครับ สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ สามเจ็ดแปดนะครับ สูตรที่สี่สามเจ็ดแปดสูตรที่ห้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับนำมาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้นะครับพี่น้องสำหรับ หุ้นน้อยรวมก็วางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับมาตามด้วยรัฐบาลไทยนะครับ อ่า รัฐบาลไทยในพี่น้องเด้อ อ่า อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกะ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่าเซียนขอนแก่นกะ พาพี่น้องพา พี่น้องมาเบิ่งนะครับ สูตรชนสูตรงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกับทางช่องกันครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกันครับ สำหรับวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสูตรชนสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อสูตรที่หนึ่งเด่นเจ็ดรองเจ็ดนะครับศูนย์อยู่นอกกรอบนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเด้อพี่น้องเด้อส่วน สูตรที่สอง สองกับหนึ่งสูตรที่สาม สี่กับห้าสูตรที่สี่ สาม เจ็ด แปดสูตรที่ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สำหรับฟันตัวเดียวเดี๋ยวเสียคนแก่นมาฟันให้อีกคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกะ นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ทะเบิงครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ทะเบิงสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อสูตรชนสูตรนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับส่วนเลขกำลังวันเด้อพี่น้องเด้อเลขกำลังวันก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะครับเลขกำลังวันก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมครับ เข้ามาทางช่องก็ต้องมาให้กำลังแรงใจแรงเชียร์แรงใจครับทางช่องนะครับพี่น้อง อ่ากับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อพี่น้องครับสำหรับสูตรชนสูตรนะครับพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพอกันไหมเด้อพี่น้องครับพอกันไหมคลิปหน้าเดี๋ยวฟันตัวเดียวเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิฟันให้อีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวเซียนขอนแก่นลงให้กันแล้วกันเดี๋ยวมาฟังให้เดี๋ยวมาฟันให้ นะครับ สาม เจ็ด แปดนะครับสามเจ็ดแปดอาเซียนขอนแก่น ขอ อ่าคำนวณเบิ่งดีๆอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาฟันให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านก็คงสิรู้แล้วล่ะครับพี่น้อง ว่าเซียนขอนแก่นสิฟันตัวใดนะครับพี่น้องเด้อ มามาเบิ่งเอาครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้ค่ะลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีครับ